พี่น้องสิพามาเบิ่งมันอายุ 2 เดือนเต็ม บ่ทันใส่ปุ๋ย บ่มีรองพื้น บ่ทันใส่ปุ๋ย ฉีดแค่ปุ๋ยทางใบสองเทื่อ ปีนี้ลงทุนบ่หลาย ย้านขาดทุน ย้านมันเน่า ตัวนี้คือเต็ม 2 เดือนมื้อนี้ ต้นที่ซุ่มกะคือต้นปกติ บ่งามแล้วก็บ่ขี้ฮ้าย เบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 หัวพี่น้อง อยู่ใต้ดินอีก มันจะเกิดรอบๆต้น เพราะว่าเราตัดตรง บ่ได้ตัดเฉียง แล้วก็เสียบตรง และพี่น้อง อายุมัน 2 เดือนเต็ม ถ้าใส่ระเบิดหัวทีเดียวพี่น้อง งบน้อยปีนี้บ่ลงทุนหลาย ย้านขาดทุน ก็ถือว่าโอเค ถ้าลุ้นเอาว่ามันสิใหญ่บ่ มันสิคือมันหน้าแล้งปีที่แล้วบ่ ปีที่แล้วนะหัวน้อย แต่ปีนี้หัวเพิ่ง 2 เดือนนี่หัวส่ำหน้าแล้งแล้ว ไร่ก็จะเป็นประมาณนี้ ปีนี้เฮ็ดเองเบิด จ้างแค่ไถพี่น้อง จ้างแค่ไถ ปลูกเอง เอารุ่นมันเอง ทำเองทุกอย่าง ใช้แฮงเจ้าของ มันยังไม่ใส่ปุ๋ย ฉีดแค่น้ำหมักสองรอบ เมื่อย คนฉีดเมื่อย ต้องตื่นแต่ตี 5 มาฉีด เมื่อยหลาย เซา รอระเบิดหัวตอน 2 เดือนครึ่ง โอเคค่ะ ฝากกดติดตามช่องเกษตรอินดี้นำเด้อค่ะ